แกงแคหนังฮ้อนๆ ตอนเช้าๆ จ้า ซื้อหนังมามื้อวานยามมื้อแลงเนาะจ้า ก็มาต้มไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพื่อที่จะให้หนังนิ่มแหน่จักหน่อยจ้ะ เช้ามาก็เลยมาเตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องพริกแกง แล้วก็เก็บผักบางส่วนนำบ้านนะคะ หลักๆ ผักที่ใส่ก็จะมีมะเขือเหลือง ผักเผ็ด ผักตำนิล ใบชะพลู ชะอม หรือแล้วแต่เฮามี คือใส่ได้เบิดจ้ะ เป็นคนมักผักเนาะจ้ะ ก็เลยเก็บผักอยู่รอบบ้านนี่ใส่เกือบเบิดทุกอย่างเลยจ้ะ เก็บผักได้แล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็มาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ เนาะจ้ะ มาใส่ มะเขือเหลืองก็จะใส่แบบนี้เลยเด้อจ้ะ มะเขือคืน ผ่าเคิ่งผ่าซี่ใส่จั่งซี้เลยจ้ะ เครื่องพริกแกงนะคะ ก็จะมีมะแขว่น พริกแห้ง ข่าแก่ กระเทียม หอมแดง เกลือ กะปิ ปลาร้า แล้วก็ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยจ้ะ หลังจากต้มหนังนิ่มได้ที่แล้ว เราก็เอาเครื่องพริกแกงที่เราตำอะใส่ลงไปแกงจ้ะ พอน้ำเดือดก็ใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อน ใส่ผักทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้เนาะจ้ะ แล้วก็รอผักสุก หลังจากนั้นก็ยังมาซิมเบิ่ง แล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบเลยจ้ะ แกงง่ายๆ จ้ะ รสชาติของแกงแคจะออกเผ็ดๆ นัวๆ จ้ะ แล้วก็ออกคืนๆ นิดๆ คืนจากมะเขือคืนกับผัก ผักเผ็ดแหมจ้ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของมะแขว่นเป็นเอกลักษณ์ของแกงแคเลยจ้ะ